อาเจ๊สิงโตกำลังที่จะเข้าแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเรียกง่ายๆว่ามาเตรียมตัวกันดีกว่าว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรให้กับมันบ้างก่อนที่ตัวมันจะมา โดยเบื้องต้นผมมีคนถามนะครับ ก็คือมาวันที่ 18 นี้นั่นเอง หรือเรียกว่าสัก 10 วันอ่ะ เดี๋ยวมันจะมาละ แต่วันที่ 8 นี้ตัวจูเลียตจะมาก่อน ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปสุ่มอาเจ๊ก่อนก็ได้ หลังจากสุ่มเสร็จปั๊บสมมุติถ้าได้อาเจ๊0ดาว1ตัว ค่อยไปสุ่มจูเลียตอีก1ทีสำหรับคนที่ไม่มีนะครับอ่ะสรุปเป็นประมาณนี้ก่อนโดยเบื้องต้นเนาะแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาไล่แต่ละหัวข้อเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอันดับแรกเลยครับเพชรครับก็คือในการสุ่มอันนี้คือสำคัญที่สุดละเราเต็มของแต่ไม่มีตัวคือซวยทุกกรณีแล้วทีนี้เราจะมาคุยว่าอาเจ๊ควรกี่ดาวการ์ดมีไหมหรือมีกี่ดาวนะครับคำตอบที่ให้ได้นะตอนนี้เอาแบบไม่ล้อเล่นนะการ์ด3ดาวตัวละคร5ดาวนะครับอันนี้คือเบสต่ำที่สุดสำหรับอาเจลีโอนาดังนั้นที่เราคุยกันนะตอนนี้ตัวละครต้อง5ดาวประเด็นก็คือว่าตัวละครมันจะเข้าวันที่ประมาณ18ถึง20และถ้าหากเพื่อนๆเล่นตั้งแต่วันแรกน่าจะเท่ากับผมนะครับก็คือเล่นมาทุกวันโดยที่ไม่มีวันไหนขาดนะครับมีทุกวันเล่นทุกวันโดยที่ไม่ขาดซึ่งแน่นอนครับว่าประมาณวันที่20จะได้อันนี้อีก1เศษตอนนี้เศษของผมไม่มีนะครับนับง่ายๆว่าสำหรับคลิปนี้ผมจะคำนวณจากเป็น0เท่ากันหมดนะครับเพราะว่ามันจะได้คำนวณง่ายเนาะเอาละทีนี้เดี๋ยวเราคุยกันว่าตั้งแต่ตอนที่ ตู้ ราชินีแม่มดออก ส่วนใหญ่เพื่อนๆจนถึงตอนเนี้ยถ้าเล่นเท่ากับผมนะน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 15,000 เพชรแล้วทีเนี้ยมันจะมีเพิ่มเติมก็คือว่าการ์ดตรงเนี้ยตั๋วเนี่ย น่าจะมีไม่ต่ำกว่า50ตั๋วหรือเรียกง่ายๆครับ 15,000 เพชรก็คือประมาณ120โลบวกกับตรงเนี้ยอีกสัก50หมายความว่าเพื่อนเพื่อนน่าจะมีกันอยู่ที่170โลโดยขั้นต่ำอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราคุยเรื่องโลก่อนนะการันตีตัวอาเจอยู่ที่200แปลว่าขาดอีก30หมายความว่าอีก10วันนี้เพื่อนๆได้แน่นอน 100% ให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆการันตีตัวได้ 100% แต่มีอีกนิดนึง ในกรณีเมื่อกี้ที่พูดอ่ะคือตอนที่ตู้ แม่มดออกแต่ถ้าหากเพื่อนๆดันไปสุ่มตัวลักกับยามิ ไปแล้ว หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆเพชรจะเหลือ0โอเคไหมเมื่อกี้ที่พูดคือตอนตู้ราชินีแม่มดออกนะ แต่ตอนนี้ไอ้ที่เราพูดอ่ะคือคนที่สุ่มอันนี้จนเหลือ0เลย พอไหม ทันไหม เสียใจด้วยนะครับไม่ทันนะครับอันนี้ยอมรับกันตามตรงก่อนเพราะ ไม่มีสิทธิ์มาร้องไห้ด้วยเนื่องจากผมทำคลิปบอกมานานแล้วและมีหลายๆช่องไม่ใช่แค่ช่องผมนะบอกกันมาโดยเสมอว่าอาเจจะมาวันที่18บอกกันมานานแล้ววางแผนได้ตั้งนานแล้วแต่ดันสุ่มจนเพชรไม่เหลือไม่มีสิทธิ์ที่จะมาร้องนะครับเพราะว่าเราวางแผนกันไปแล้วเดี๋ยวมีคนบอกว่าอ้าวแต่ว่าตัวละครยามิมันเก่งถ้าไม่มียามิเนี่ยมันคือผมไม่เถียงว่ายามิเก่งเว้ยแต่ยามิมันจะเก่งก็ต่อเมื่อ5ดาวการ5ดาว ถ้าไม่ได้ทั้ง2อย่างนี้ยามิไม่ควรสุ่มนะครับโอเคป่ะซึ่งอย่างตัวละครลักเนี่ยลักแค่2ดาวก็พอการ์ด0ดาวก็ยังได้แต่ยามิไม่ใช่นะครับยามิต้องสุดเท่านั้นนะครับเหมือนตัวละครอาเจหรือแอสตาหรือว่าในส่วนของยูโน่ที่มันกำลังจะมามันเป็นกรณีเดียวกันถ้าใครคิดที่จะเล่นยามิต้อง5ดาวเท่านั้นดังนั้นก่อนหน้านี้ผมเลยแนะนำแต่แบบเอาลักเถอะเพราะว่าคือมันไม่ต้อง5ดาวเนี่ยคือประเด็นปัจจัยที่ผมต้องการจะบอกคือเลือกลักเพราะว่าลักไม่ต้อง5ดาวไงแต่ยามิมันต้อง5ดาว
さて、
โอเคไหมแล้วถ้าก่อนหน้านี้ใครไปสุ่มฟาน่าเพชรของคุณก็อาจจะไม่เหลือเหมือนกันดังนั้นก็
限界を超えるダンスを見せてやろうか。
เสียใจด้วยนะครับคือไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงดีมัน จากระยะเวลาที่เหลืออีกสัก20วันโดยเบ็ดเสร็จมันน่าจะได้อยู่สักประมาณ 10,000 เพชรนะครับหรือเรียกง่ายๆสักประมาณ80ถึง100โล ที่เหลือเพื่อนๆต้องไปลุ้นกันเองแล้วล่ะแต่5ดาวอ่ะไม่ได้แน่ๆอันนี้เอาให้จบตรงนี้ก่อนนะครับอยากให้เพื่อนๆทำใจอ่ะแต่ถ้าไม่ทันจะเติมเงินตอนนี้เลยก็ไม่ว่ากันหรือจะหา ID สักราคา 2,000 3,000 บาทและเอาแบบมีเพชรติดมาด้วยสัก 20,000 เพชรแบบผมเนี่ยและตัวละครมีแบบผมก็ได้เอามาต่อยอดก็ได้ซึ่งราคาอยู่สัก 1,000 ถึง 2,000 บาทโดยเฉลี่ยที่เจอเป็นประมาณนี้นะครับเคลียร์เรื่องนี้ไปก่อน ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากใครที่จะเตรียมตัวและอาจจะมาเติมแบบเติมพาร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นผมไม่ค่อยแนะนำนะส่วนตัวผมบอกว่าหา ID เถอะดีกว่าสัก 1,000 ถึง 2,000 มีเพชรติดมีตัวละครคล้ายๆกับผมอย่างเงี้ยได้เลยต่อเลยนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องแรกคือในเรื่องเพชรอาจจะยาวหน่อยต้องขอโทษแต่ว่า อยากให้เข้าใจ แบบตรงๆไปเลยว่าID ของเราควรไปต่อหรือควรหยุดแค่นี้แล้วอย่าไปเล่นมันต่อนะครับไม่งั้นมัน เติมเงินกับ ID ที่มันไปต่อได้ยากอ่ะสู้เอาเงินตรงนั้นอ่ะซื้อ ID ใหม่มันอาจจะคุ้มกว่าอันนี้เลยสรุปไปในข้อแรกนะครับอันดับที่2นะครับคือการเตรียมปาร์ตี้นั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องปาร์ตี้เสร็จมันจะมีในส่วนของอาวุธกับของที่เราจะต้องทำกับปาร์ตี้ให้มันสอดคล้องไม่งั้นเนี่ยเช่นของไปอย่างหนึ่งแต่ปาร์ตี้อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะไม่ make sense สักเท่าไหร่โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเอาแบบให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่า ทีมของคุณ จะเอาอาเจเป็น damage หลักหรือเปล่าหรือทีมของคุณจะมีอีกตัวหนึ่งที่มี damage เพิ่มขึ้นมาหรือทีมของคุณจะเน้นเป็นสายยื้อและเผาไปเรื่อยๆเห็นไหมมันมีแยกเป็น3กรณีนะครับซึ่งปาร์ตี้แต่ละอันเล่นไม่เหมือนกันเอาให้ชัดตรงนี้ก่อนอ้าวทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันละ เนื่องจากสมมุติว่าไอลาเดสเนี่ยเป็นอาเจนะครับ ซ้ายสุดคืออาเจ ทีนี้เรามีตัวละครที่เราเปลี่ยนได้อันนี้ผมจะยกตัวอย่างคือปาร์ตี้ของในส่วนของคน เกาหลีตอนแข่งเขาเล่นตี้แบบนี้ ซึ่งตี้เนี้ยมันฆ่าได้แทบจะทุกตัวเลย แต่มีวงเล็บว่าลิทควรที่จะต้องสุด
白夜の魔眼の当主、
คำว่าสุดเนี่ยอาจจะต้อง 5 ดาวอันนี้คือดีที่สุดนะครับ
リヒトだ。
และการ์ดจะต้องมีการ์ดเฟโก แต่เนื่องจาก ID ของผมไม่มี ก็อาจจะเล่นสุดไม่ได้ถูกต้องครับ ใช่ครับ ทีนี้มันก็อยู่ที่ ID ของเพื่อนๆแล้วว่าสายหมัดของ ID เพื่อนๆอ่ะเป็นตัวไหน เช่น เป็นฟาน่าเล่นคู่กับอาเจเล่นได้ครับ เพราะอาเจเผาฟาน่าก็ยิ่งตีแรงขึ้นด้วย แถมมีโยยุด้วย ถูกไหมนั่นแหละครับ หรือว่าในส่วนของฟาน่านะครับ จะใส่การ์ดเฟโกเพิ่มให้ตีแรงขึ้นอีกก็ได้ ได้หมดเลย มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวเนี้ยเป็น damage ตัวไหนก็ได้ อันนี้คือที่ผมอยากจะสรุปก่อน อันนี้คือทีมแรกเป็นทีมมีสาย damage 1ตัว ซึ่ง damage เนี่ยเป็นตัวไหนก็ได้ เป็นยามิก็ได้ เป็นฟาน่าก็ได้ เป็นตัวอะไรก็ได้อะที่คุณคิดว่า damage มันถึง เพราะว่าในส่วนของที่ผมเอาลิสเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนี้ ตัวละครที่ผมลองเอาตี้เขียวไปเล่นเนี่ย เราสามารถฆ่าตี้แดงได้ สามารถฆ่าตี้ฟ้าได้ แต่ติดไอทีมเนี้ยไม่สามารถฆ่าแอสตาได้ ซึ่งอาเจลีโอนามาสามารถใช้ ulti ทีเดียวบึ๊บแอสตาหายเลย ทันทีนะครับ ดังนั้นถ้าเราเล่นตี้แบบนี้ เราควรที่จะออกของให้กับอาเจลีโอนาคล้ายๆกับตัวแอสตาครับ หรือเรียกง่ายๆอีกหนึ่งทีก็คือคล้ายๆตัวลาเดนนั่นแหละ ซึ่งเราจะต้องไปเน้นในส่วนของ def กับ MATK โจมตีเวทกับ def อย่างละครึ่ง โดยของเราจะใส่เป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือตี้แบบแรก ผมอย่างที่บอกกันว่าตี้แบบไหนออกของแบบนั้น ไม่งั้นมันไม่ make sense เห็นไหมเห็นไหมอ่ะโอเค อันนี้เคลียร์นะ คือโจมตี 3 ช่อง 1 2 3 และ def 1 2 3 4 เป็นประมาณนี้ อันนี้คือตี้แรกสำหรับที่มี damage 2 ตัว เพราะไอเนี้ยปิดแอสตาไม่ได้ ย้ำแล้วนะ ผมย้ำแล้วนะ ซึ่งล่าสุดผมลองเอาไปลงค่าในหมดยกเว้นแอสตาที่เหลือรอแค่อาเจลีโอนาเจสิงโต เพื่อมาปิดแอสตาคือจบ อันนี้คือตี้แรก อันดับต่อมาเราจะไปคุยอีกตี้หนึ่งก็คือเอาอาเจเป็น damage หลัก ซึ่งถ้าอาเจ damage หลัก หมายความว่าสมมุตินะ ผมมีในส่วนของใส่
君の魔法は何だい？
จูเลียตเป็นโจมตีประมาณนี้ ถ้าอาเจใส่ก็น่าจะอยู่ damage สักประมาณ 45,000 โดยเฉลี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยมันเป็น damage หลักแน่นอนครับ ใส่แม่งแต่ damage โดยที่ไม่ต้องมี def เลยก็ได้ หรือมี def เพิ่มมาสักหนึ่งช่องก็ได้ ให้มีสักนิดนึง มีติดไว้สัก 8,000 10,000มีติดไว้นิดหน่อย ไม่ต้องซีเรียส แต่ปาร์ตี้เนี้ยเราจัดทีมไม่เหมือนกันนะครับ โดยคุณจะต้องเอาในส่วนของอันนี้ออก
うん、<laughs>
มันจะเป็นประมาณนี้
金の匂いがするな。
ตี้นี้ดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยก่อน ตี้นี้คือส่วนของริวนะครับ เราจะแปะลบ buff ล้าง buff ติด stun หมดสภาพ แปะ buff แม่งให้หมด อันนี้คือตัวทำให้อีกฝ่ายโดนโจมตีแรงนะครับ ส่วนอาเจมีหน้าที่ทำ damage ย้ำทำ damage นะครับ แล้วทีนี้ชาลอตเป็นการเด้งโล่ให้กับอาเจถูกต้อง ถูกต้องเป๊ะเลยเพราะว่าจะเพิ่มให้สำหรับตัวละครที่ตีแรงที่สุดใช่ไหมก็อาเจได้โล่แน่นอนประเด็นที่คนงงคือ เอามาเพื่อเกลดอเอามาเพื่อนะครับ
私を雇えるだけの金があるのか？
ผมก็จะบอกว่าเกลดอมันมีในส่วนของทำให้ตัวละครเลือดต่ำที่สุดย้ำต่ำที่สุดเป็นคงกระพันครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจใช่ไหมว่า ใช้ท่านี้มันอยู่ได้3 turn นะครับ ผมย้ำแล้วนะ3 turn สำหรับตัวละครนั้นและตัวละครที่โดนตีเป็น turn แรกส่วนใหญ่เป็นสายโล่ถูกต้องครับพอเลือดแม่งลดต่ำกว่าชาวบ้าน จัดให้แม่งเลยหรือเรียกง่ายๆอาเจเลือดสักครึ่งหลอดใส่ ulti ให้ปุ๊บอาเจคงกระพัน3 turn ครับผม ประเด็นนี้ไม่รวมเผื่อเพื่อนๆงงว่าเฮ้ยเดี๋ยวแต่ def ไม่มีอ่ะมันจะไหวเหรอวะ เนื่องจากว่าไอเกลดอเนี่ย มันสามารถเพิ่มในส่วนของ barrier ให้กับตัวละครได้เห็นไหมและเพิ่มป้องกันอีกเห็นปะเนี่ยนะให้ผลป้องกันกับพันธมิตรเป็นเนี่ยและให้ผล barrier ด้วย มันได้นะครับหรือเรียกง่ายๆมันคล้ายๆกับตัวชาร์ลอตคูณ2อ่ะแต่อาจจะไม่เท่านะเพราะชาร์ลอตมันให้ 50% ของเลือดเช่น
ロープレイ者としては当然のことだ。
ชาร์ลอตแม่งเพิ่มไปละ 50,000 60,000 เนาะ แล้วไอเกลอ่ะแม่งเพิ่มอีก อีก 15,000 ก็เลือดจะตกอยู่ที่barrier จะตกอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 80,000 เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องมี def ก็ได้ ชัดเจนป่ะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าเลือดลด ต่ำกว่าชาวบ้านก็ให้เกลดอใช้เป็นคงกระพันหลังจากนั้นจะไม่โดนตีเลยเลือดจะไม่ลดทุกกรณีนะครับยิ่งอาเจลีโอน่ามี mana skin ด้วยหนักเลยไม่ติด buff ด้วยตีเรื่อยๆไม่ต้องแคร์และชาร์ลอตสามารถใช้ skill อันนี้ใส่เกลเดอร์ต่อได้เกลดอเกลเดอร์แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เกลดอแล้วกันอ่ะใส่ให้กับเกลดอเพื่อให้เกลดอใช้ SP ได้ต่อภายใน3 turn เกลดอจะใช้ ulti ได้อีก1ทีและสามารถคงกระพันให้อาเจสิงโตอยู่คงกระพันไปเรื่อยๆ และอันนี้ก็เป็นตี้สุดท้ายนะครับแต่ว่าเป็นตี้แนวผสมอันนี้เรียกว่าตี้แนวผสมนะครับซึ่งตัวละครหลักๆที่เราจะเล่นเนี่ยอันนี้คืออาเจสิงโตเหมือนเดิมนะโดยการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงทีมเนี้ย
何者か見せてみろ。
เรียกง่ายๆว่ามีโล่2ตัวของออกแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกโดยปัจจัยหลักนะครับเราจะให้แม่มดใช้ในส่วนของ ulti เพื่อให้แอสตา anti เวทมนต์แล้วตีบึ้บหายเลยอันนี้คือ damage ตัวแรกคือใช้ได้1ทีปิดแม่งก่อนเลย1ตัวเช่นอาจจะเป็นตัวชาร์ลอตปิดแม่งก่อนเลยหรือจูเลียตปิดก่อนหรือ วิลเลียมปิดคือตัวไหนก็ได้ขอสักตัวหรือตัวริวก็ได้ปิดแม่งก่อนเลยทีเดียวบึ้งล้านหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือหน้าที่ของแอสตานะครับใช้ ulti เพื่อให้แอสตาใช้ ulti อีก1ทีบึ๊บหาย1ตัวจบหลังจากนั้นอาเจ สิงโตนะครับมีในหน้าที่นะฮะเจ๊สิงโตมีหน้าที่เผาไหม้
俺の力、とくと教えてやるぜ。
เรื่อยๆและดึงให้สายหมัดมาตีเธอแน่นอนครับว่าถ้าใครเล่นตี้แบบนี้นะครับแอสตาเนี่ยจะเล่นแบบใส่ damage สุดเลยก็ได้เช่นแบบ damage 50,000 เลยอ่ะก็ได้ 40,000 50,000 ได้เลยนะครับแล้วก็อาเจเนี่ยเน้นไปแนวถึก เพราะว่าอาเจเนี่ยจะเป็นโล่แทนส่วนไอเนี่ยจะเป็นสาย damage สำหรับแอสตาแต่ข้อดีคือมีแม่มดเข้ามาด้วยตี้เนี้ยจะสามารถ heal ตนเองได้ ตี้เนี้ยข้อดีของมันคือ heal ตนเองได้นะครับและแอสตาจะไม่โดนตีเพราะทุกตัว ไอตัวที่โจมตีแรงอ่ะจะตีอาเจสิงโตก่อนเสมอและจะติดไฟเผาถูกต้องครับเผาเรื่อยๆทีมเราฮิวเรื่อยๆเรียกว่าเป็นการยื้ออ่ะ get ปะอันนี้คือทีมยื้อนะครับคือเราจะสามารถยื้ออีกทีมได้เรื่อยๆโดยเผาแอสตาใช้ ulti ค่า ulti ค่า ulti ค่าชาลอตนะครับมีหน้าที่ในส่วนของ ใช้ skill เพิ่มให้แอสตากับแม่มดใช้ SP ได้เต็มไวมากขึ้นแล้วก็นั่นแหละ ulti ค่า ulti ค่าเนี่ยเป็นทีมยื้อที่ดีอีก1ตี้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะทั้งหมดเป็น3ทีมส่วนที่เหลือเพื่อนๆอยากเล่นทีมไหนก็ลองไปจัดกันดูและกันถือว่ามาบอกรายละเอียดให้เป็นประมาณนี้เนาะ